เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Knock Tunnel Studio นะครับ เนื่องในวัน WHITE DAY นะครับ วันนี้ทางเกมก็จะมีบัตรราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทมาให้เราซื้อทั้งหมด สอง ใบนะครับ ซึ่งเขาจะให้เราสุ่มได้ทั้งหมด ห้า ครั้งครับผม รวมกัน สอง ใบก็จะเป็น สิบ ครั้งครับ เดี๋ยวเรามาดู rate กันดีกว่านะครับ ตอนนี้คือ rate นะฮะสามตัวข้างบนสุดจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวข้างล่างก็จะเป็น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์นะฮะ โดย สาม ตัวนะครับที่เราจะมีโอกาสสุ่มได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ เทรโบเบลอสเบโลแล้วก็โซบะแมสครับ ที่ผมอยากได้จริงอ่ะคือเบลอสเบโลกับเทรโบครับผมโซบะแมสผมถือว่าเกลือนะฮะ มาครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับอ่าผมกดเคลมเรียบร้อยแล้วฮะอ่าระหว่างรอไปกดนะครับ ผมขอมาพูดถึงใบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาทกันก่อนดีกว่า คือผมว่าราคามันแพงเกินไปนะ เออ ถ้าเทียบกับราคาที่เขาขายอยู่ในเพจอะไรอย่างเงี้ย คือผมมองว่าถ้าเกิดสมมุติว่าผมจะซื้อบัตรใบเนี้ยมาสุ่มอ่ะ ผมไปซื้อในเพจดีกว่า แล้วก็หากลางดีๆ ที่เชื่อใจได้ครับอ่าแล้วเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าครับ มาครับ โอ้โห ออกมา สาม ตัวแล้วครับ หีบไม้นะฮะ อื้อหือจะได้ตัวอะไรเนี่ย แล้วก็ธงแดง มาครับวิ่งขึ้นไปครับลูฟี่วิ่งขึ้นไปแล้วครับ มา โอ้โห สามสอง จี อาร์ ด้วยธงลุงหรือเปล่า ลุงหรือเปล่าลุงด้วย อ่า มันต้องมาแล้วใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั้นน่ะ เออ ตัวแรก โอ้โห เกลือ ตัวที่สอง เกลืออีก ตัวที่สามนะครับ อื้อหือ มันจะออกดีๆให้ผมได้ไหมเนี่ย มาตัวสุดท้ายครับ มาครับ มาครับ ลูฟี่มาแล้วครับ ปักไปสามรอบเลยฮะ โอ้โห ตัวอะไรมาเนี่ย โอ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 โซบะมาสคือ ผมถือว่ารอบนี้ผมเกลือแล้วกันนะฮะ อืม แต่ไม่เป็นไรครับ ผมยังเหลืออีกใบหนึ่ง โอเค ปะปะ เดี๋ยวเราไปตั้งสมาธิ แล้วก็สุ่มอีกใบหนึ่งกันเลยดีกว่าครับ อ่าครับ กดเป็นเครื่องรางนะครับผม แล้วก็ไปกันเลยครับ มาสามตัวเช่นเคยนะครับ อ้าว หีบไม้ หีบไม้เหมือนเดิม มันเหมือนเดจาวูอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า อื้อหือ ขึ้นมาตัวแรก เกลือครับ ตัวที่สอง เกลือครับ ตัวที่สาม เกลืออีกแล้วครับ ตัวที่สี่ โอ้โห มาตัวที่ห้ากันเลยดีกว่า โอ้ my god โซบะมาส นี่คือเขาจะตามจองล้างจองผลาญผมไปถึงไหนเนี่ย คือ สามร้อย บาทที่ผมเสียไป มันก็แบบ อืม ไม่ได้เลยครับ สองตัวที่ผมอยากได้นะครับ ก็ยังไงก่อนจากกันผมก็ฝากทุกคนให้กำลังใจผมหน่อยนะ อย่างน้อยกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ